วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกีตาร์แบรนด์สัญชาติเยอรมันที่มีประวัติยาวนานกว่าร้อยปี นี่คือกีตาร์ยี่ห้อ Hofner ตัวนี้เป็น Master Series นะครับ คนที่อยากได้กีตาร์ที่มีกลิ่นอายแบบยุโรป ย่านเสียงกลางพุ่งพุ่งชัดชัดๆ เนื้อโน้ตสุดยอดพุ่ง นี่คือกีตาร์ที่คุณถามหาเลย ตัวนี้เป็นสเปค Sitka Spruce ไม้หลังเป็นวอลนัทสวยมาก ทำสี satin finish แบบ look vintage นี่คือกีตาร์ที่ made in Germany นะฮะ เป็นกีตาร์ที่ดีไซน์บนพื้นฐานของกีตาร์ทรงคลาสสิก และปรับมาให้เป็นกีตาร์สายเหล็ก ให้โทนเสียงที่แตกต่างจากกีตาร์อะคูสติกทั่วไป ฟังเสียงกันนะฮะ โน้ตเนื้อเสียงชัดเจนมากๆ เด้งดึงมากๆ คนที่คุ้นเคยกับสำเนียงแบบนี้แล้วเนี่ยจะตกหลุมรักได้ไม่ยาก คนที่ยังไม่เคยจับให้มาสัมผัสกีตาร์ Hofner Master Series ซึ่งเป็นกีตาร์ High End นะครับ ตัวนี้แสนกว่าเลยทีเดียว สนใจมาดูได้ที่ Cin Guitars สาขาพรอมนาดครับ